สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปเที่ยวกันในจังหวัดพิษณุโลกค่ะ จะเป็นที่ไหนติดตามรับชมกันนะคะ
สถานที่แรกที่เราพามาก็คือบ้านหลังวัง อยู่บริเวณด้านหลังพระราชวังจันทร์ค่ะ เดิมบ้านหลังนี้เป็นบ้านเก่าของคนในพื้นที่ เจ้าของใหม่นำมาปรับปรุง
บ้านหลังวังนะคะ เป็นร้านอาหารที่พักแล้วก็สปาด้วยมันสวยมาก ดีมากบรรยากาศดีมาก
ที่นี่จะเน้นเป็นเครื่องดื่มและของหวาน ส่วนอาหารจะเป็นข้าวกล่องซีพีเวฟและนำมาใส่จานค่ะ ห้องพักของบ้านหลังวังจะอยู่บริเวณชั้น2 แบ่งออกเป็น4ห้อง ด้านหน้าเป็นห้องชมวัง ส่วน2ห้องหลังเป็นห้องชมสระค่ะ บรรยากาศดีมากๆ ราคาก็ไม่แพงนะคะ อยู่ที่ห้องละ 1,500 บาท คุณก็จะได้พักในที่ที่สวยขนาดนี้
เราก็ย้ายจากบ้านหลังวังนะคะ มาจอดรถบริเวณใกล้ๆพิพิธภัณฑ์แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูกันนะคะ ว่าภายในพิพิธภัณฑ์เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
ศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทร์ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2552 ภายในอาคารจัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองพิษณุโลก พระราชวังจันทร์ และการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช นอกจากนี้ยังจัดแสดงแบบจำลองวัดสำคัญ 3 วัดในเขตพระราชวังจันทร์ ได้แก่ วัดโพธิ์ทอง วัดศรีสุคต และวัดวิหารทอง แบบจำลองพระราชวังจันทร์ 3 สมัยและแบบจำลองวัตถุโบราณ ตลอดจนแผนผังพระราชวังจันทร์ในอดีต ที่ห้องจัดแสดงห้องสุดท้าย เป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนื่องจากพระราชวังจันทร์เป็นสถานที่พระราชสมภพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และเป็นที่ประทับเมื่อพระองค์ทรงดำรงตำแหน่งพระมหาอุปราชด้วย ชมนิทรรศการเสร็จ เราก็ออกมาชมโบราณสถานของจริง เริ่มกันที่วัดวิหารทองอยู่ทางทิศใต้ของพระราชวังจันทร์ เป็นเจดีย์ประธานที่มีรูปแบบเป็นพระปรางในสมัยอยุธยาตอนต้นค่ะ บริเวณใกล้กันมีวัดศรีสุคต เจดีย์ประธานทรงระฆัง และวัดโพธิ์ทองที่เหลือเพียงแค่ส่วนฐานเขียง ทางด้านทิศตะวันตกนอกกำแพงพระราชวังจันทร์ มีสระสองห้อง ซึ่งคาดว่าสร้างเพื่อการชลประทานของพระราชวังจันทร์ วันนี้เราก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนติดตามชมใน Lifeis ค่ะ